แล้วไปอั่นมึงลงไปน่ะจักเดือนวะ
ไม่ใช่
ลงกรุงเทพนะ
ปีกว่า
ดีกว่าบ่ ก็
เบิกงานกับบริเหตุเด้
ก็ ก็หยุดเนาะ
ไม่
หยุดสิ
เมื่อยแล้ว
หยุดบ่ได้แล้ว
เพราะมันเคยเคย อยู่นำกันเนาะคู่มือคู่มือเอ้ย
อืม
หยุดหยุดตอนแรกนะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ไปได้
อืม
<laughs> บ่อยู่บ่ไหวไม่ได้
เป็นโรคทางไข้ยังเลย
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุมสุขคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่นะพี่น้อง ทำความสะอาดเครื่องพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง เนี่ยมือแรงบ่ได้เสร็จทุกเขากล่องอย่างเดียว
หาก็กินข้าวแล้วฮะก็ กินข้าวกับปิ้งจามหัวใจพี่น้อง จะเอะ
สบายดีพี่น้องโอ้ยกินหมักกะโพดแบบ
<laughs>
นี้ก่อน
วันนี้น้องเพิ่นเนาะ หากนมาแต่ไทยพี่น้อง มาแต่ไทยแล้วก็เพิ่นไปกักตัวอยู่
สบาย
สะหวันนะเขตเนาะ อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่ง
เป็นยังไงนางกักตัว
โอ้ย ก็สิว่า
คักอยู่บ่
ก็สิว่าคักก็ว่าคักคันสิว่าบ่คักก็บ่คักอะนะก็บ่คือเฮือนเฮาดอก
แม่นบ่
ไปไสก็บ่ได้
อืม
หายใจออกใจเข้าก็เฮือนอย่างเดียว
แม่นบ่ กินข้าวก่อน
คิดเผาอีกเลย
กินข้าวยังบ่เอะยังบ่แล้วเนาะ นั่นละนั่นละ
กินกับหยังบัด
จามแล้วเหรอ
อืมยามมันแซ่บ พ่อว่าหอมยังแม่ว่าซั่นเขาปิ้งยังว่าซั่นอีแม่ว่าจำเอ็น
เออ
เดี๋ยวก็ปิ้ง ทำความสะอาดเครื่องก่อนแล้วก็ปิ้ง หมอก็กดลวงๆอยู่ถาเด็กๆเด็กๆมาบ่ได้จังลวกจังสิรู้ว่ามีจักคน
อยู่ไทยน่ะ อยู่ไทยอยู่กรุงเทพนั่น อยู่แถวไหน
อยู่แถวใกล้ๆดอนเมือง
อ๋อ
อยู่เทินเนี่ยแจ้งวัฒนะ
อ๋อ
อันแถวดอนเมืองบ่มีคนติดโควิดหลายบ่
บ่ฮอด
ฮะ
เกือบฮอดแต่บ่ฮอด
เกือบฮอดบ่
บ่ฮอดแถวนั้นก็แน่
เออ
อืม
เป็นตาย้านนะ ย้านมันมาฮอด
แต่ดอนเมืองน่ะเป็นตาย้านตลาดเด้
อยู่บางแคหลายนะ
เขาติดหลายแม่นบ่
ที่ลายอยู่บางแค
บ่ฮอดจังว่าดีอะอยู่หั่นน่ะ
เสียวเนาะ
เดี๋ยว
ว่าพอเลิกไปขึ้นน้ำลูก
นี่ว่าย่างไป
ตอนตอนเขาว่าอยู่สมุทรสาครนั่นเด้มันติด ตั้งใจอยู่นะ
อยู่แถวโอ้ ย่างไปเขาบ่ใส่แมสแล้วก็ จะคือคนบ่ปกติหั้นนะเขาบ่ได้บ่ใส่ <laughs> มีแต่คนใส่ ออกจากห้องก็ใส่โลด
ย้านเนาะ
ย้าน กินน้ำแก้วเดียวรวมกันยังบ่อยากกิน
อืม มื้ออื่นวันเกิดนายนะ
มันเกิดบ่
อืม
อายเลี้ยงยังน้อง <laughs> ป้าอายเลี้ยงยังน้อง
น้องสีเอายังของขวัญนายข้าวโพดบ่แกงข้าวโพดนี่บ่
โอ้เขาบอกเออนี่แหละนั่นมันขากว่านี่
<laughs> ของขวัญพี่น้องของขวัญที่เอาให้อ้ายแกงข้าวโพด
แกนได้นายบ่ใหายได้
<laughs>
<laughs> เอาไว้เป็นที่ระลึก นายนี่สิกินเอง
โอ้เฮ็ดให้คนเดียว
น้องก็สิมาเป็นเด็กน้อยกินข้าวฟรีนี่แหละน้องก็บ่มีหยังดอก
มาแล้ว
สิมาได้ก็ตื่นบ่ทันเขาเขากินหมดแล้วจังได๋ตื่น
อ้ายนะ มันจัดดอก จัดเปลืองเงิน เงินแห่งบ่มี
อืมแม่นอยู่
ช่วงนี้แห่งกระสับจ้าง
หายากเด้ หายาก
หายาก
ไผก็หายาก
จะมาหาเงินหาเงินสิ ตีโป้งจนว่าก็ลงไห้ลงหน้า
แต่บอกว่าวันมีวันเกิดแล้วดี <laughs> อยู่กรุงเทพนะแห่งเต็กแหละ
อยู่อยู่เห็นนะ
อืมคือจือว่าวันเกิดนะเงินตรงเบิดแล้ว วันเกิดบ่บอกไผ เลยวันเกิดโอ้ยเลยแล้วซั่น
กินข้าวเอ้ย มียังไม่กินเหรอ
กินยังก็กิน
กินมะกะโพดเด้อ
เอา
มีเท่านี้
เอายัง มาเด็กอยู่เมื่อคืน ฮะ
บอกนะ
โอ้ยนางเด็กจบก็มา
เออ
นี่อะไรนี่ แกงยังนี่
ออมแกงปลาดุกออมปลาดุก
ลองมันก่อนนะ
สมผัก
สมพักยัง
กะหล่ำ
บัว
กะหล่ำผักบัว ผัก
ถุงละพันกีบบ่
คุณหา
ถุงละพันกีบบ่ไอ้สัส
สมด้วยมั้ย
นะเดี๋ยวเข้าไป
จะพ้อง
แม่ ยืมเงินกันแม่ ยังบ่มีเงิน
ยืมกัน ยืมกันแม่
คือกันนะ
จะอยู่ใส่ นั่ง อันเงินไปซื้อมา
ถุงหาพันพี่น้อง
เรืออยู่ เรืออยู่บ่เงินตก
หาพันบ่
ถุงหาพัน
หาพันบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs>
หมื่นหนึ่งสองถัง
อ่ะฮะ
นี่ผมตลาด ยิบหวยเอาเนี่ย
จักอ่านอ่ะน่ะนะ
สองถัง อะไรแม่ ยิบหวยเอาเนี่ย
ตัวนี้ใช้บ่ทันมีมันดอก เอามาใส่กัน จ้ากูบอกบักนาว บักนาวบักนาว ไปเอานาว ไปเอาไป อยากไปเอาไป โกงไปแม่ย่านไก่กินเลย
กินอยู่ไร
ละห้องบ่ละ
สมผัก
ว่าแม่ไก่ก็จะมาเห็นนะ
ลูกเรากินแต่มักกินแต่ของดีๆเด้
บอก
อืม ตำหุ่งกะอยากอยู่แต่บ่ค่อยมักปานใดแต่กี้กินคุมื้อ
ไอ้อยากกินนะ ผมกัดเพชรอันนี้ที่จริงไอ้เป็นกระเพาะนะแต่ไอ้หมักกินอัน
ว่านี่ก็กินสมผักอยู่ เขางามเลย เบิดมื้อ
อามาเลยเลย บ่ต้องจ่าย
อืม บ่ต้องจ่ายมาเลย
เออ เดี๋ยวแม่จ่าย
กัดโซ่เลยไปน้อง
คัดโซ่แล้วมันพริกไม่เหี่ยวแล้วกูจะได้พริกตัวใหม่เด้อ เอาพริกได้ไหมพริกสดจังเนี่ย
พริกสดแม่บ่มีแล้ว
พี่ว่าหอยอิงวะ
มีแต่อยู่ต้นเฮา
บอก
แล้วสดเลย
มืออื่นนะพี่น้องเด้อ วันที่หนึ่งเมษายนเนาะ
อ๋อวันที่หนึ่งเมษาเลยเนาะ
อืม ให้ขอคำอวยพรจากท่านผู้ชมนำเด้อ มื้ออื่นนี่เป็น
แม่มาเยอะๆเลยบ่
เฮียก็ได้ปะ
คำอวยพร
อืม
ของยังไรเดี๋ยวขอคำอวยพร ที่หนึ่งแล้วมารุ่นให้แม่ใหญ่รุ่นน้ำเด้อ
เนี่ยนะ
โดย ไปใช้ไม่ทวน
ย่างตากแดดนะมือ
สีไปใช้น่ะ
เมื่อเฮือน
อ๋อ
อืมสองสอง ร้านนะ
ตอนเช้าบ่อยากย่างเนาะมันบ่แดด
บ่แม่นนี่เด้
อืม
เพื่อสิไปได้ต้องแต่ง
ต้องแต่งผ้าขาวไว้ให้แม่
โอ้ยนะ
เออเออ
ระแวงไป
จะไป
บัดบัดรอบเที่ยงเด้เนาะรอบเช้าไปกินน้ำแล้วรอบเที่ยงเด้
แล้วเราเพียงก็แต่งไว้ให้
อืม
เอากินบ่ กินอยู่บ่
อืม บ่แซ่บคือสมมักเสียบนะ
บ่แซ่บ ต้องบักบัวอย่างเดียวบ่ต้องมีผักกาด บ่มีกะหล่ำ มันจะแซ่บ เขาใส่เนี่ยแล้วมันมันอันนั้นมันจะจืดๆเด้
เอาไหม ให้ไหวนะ
บ่ต้องกลับมากันยังวะ บ่ต้องกลับมา บ่มีเงินจ่ายแล้วบ่ทันได้ขาย
พี่หนาจังเมา
มันก็ไปหนาคือเก่าแล้วมันสิไปขาย
เนาะเบิดมือยังวะจะเพนยังเห็นแหลนอยู่ผู้เดียวเนี่ย
มันไปสวยดิตอนเช้าเขาไปเลย
เออ
ก็ต้องไปหาเอาสวย
เขานึกว่าโทรทัศน์
อันไหน
อันตอนเอามาส่งโอ้ใช่โทรทัศน์ใหญ่บ่เหรอวะ
อ๋อ
มันกล่องคือโทรทัศน์เด้
อืม
มันแหละไปไปตู้อันแช่แข็งกับเขา
มึงก็เบิ่งบ่
กับเบิ้ง น่ามักเบิ่งเด็กน้อยกินข้าวแหละแซ่บ เอาอีกว่าซั่น
บ่ทันเบิดขอขออีกได้บ่
ว่างเลยเนาะ
บ่าวไก่บ่ เพิ่มได้บ่ บ่ทันได้กินบ่ทันได้อิ่มบ่ทันได้เบิดจ้ะ
อาม อามบ่
อืม
เออหนังมันเยอะ เอ้า
เอาเด้
บ่าวไก่เพิ่มได้บ่ทันได้กินเบิดจ้ะทันได้ขึ้นถ้วย
อืม เริ่มแล้วบ่ บ่อยากนะนี่อยากกินข้าวผัดนี่ <laughs> อยากกินข้าวผัด
แล้วไปอั่น มึงลงไปน่ะจักเดือนวะ
ไม่ใช่
ลงกรุงเทพนะ
ปีกว่า
ดีกว่าบ่ เออ
กลับมาโอ้ยบ่รับมาแล้วสักสามปี โอ้
อย่างโควิดเนาะ
อยากท้องนี่แหละ
อืม
บ่ท้องก็ขึ้นมาดอก
เออ
โควิดกำลังเสร็จงาน
แล้วแต่บ่คุมไปก่อนเนาะ
หืม มันมันมาถกตอนเห็ดจมูก
บ่
อืม
เออ
เขาบ่ให้กินยาคุมบ่
เขาบอกให้กินหยังเลย
ก็
เปิดงานกับบริเหตุเด้
ก็ ก็หยุดเนาะ
ไม่
หยุดสิ
ไม่ได้แล้ว
หยุดบ่ได้แล้ว
เพราะมันเคยเคย อยู่นำกันเนาะคู่มือคู่มือเอ้ย
อืม
หยุดหยุดตอนแรกนะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์บ่ได้
อืม
<laughs> บ่หยุดบ่ไหวเหมือนกัน เอามันติดมันก็ติดแต่
เอาติดก็ติดบ่
อืมแปลกได้ค่ะอย่างวะ
บัดบางบาง บางเดือนก็สีกันซุมื้อบ่บ่ติดบ่
บ่ติดดอกทำไมบ่ติด
อืม
เหล้าได้กินเหล้าคู่มื้อ มันก็กินพวกก็กินเมียก็กินเนาะเห็นงานกินเหล้า
หมอกินเหล้ามันแห่งกันอะไร
อืมบ่ติดได้กินเหล้า
อืม
บ่บ่ติดง่าย
อืมบ่ติดง่ายกินเหล้า
แต่ช่วงนั้นโควิดได้ร้านก็ปิดสองร้านมัน ต่างคนต่างบ่ได้กินบัดนอนหลายอีกบัด
อืม เออ เออ
<laughs> ร่างกายแข็งแรง มันจะอยากได้น้องนะ ปั๊มน้องปั๊มน้องปั๊มลูก <laughs> คักจังวะตกใจไป
บ่
มันบ่ฮู้ดอกว่าเขาถอด
เออ
เขาบอกว่ากินหลายหลายหมูกระทะกินแต่หมูกระทะ
เออ
ตื่นมาปะเฮ้ยไปกินหมูกระทะบอกบอกหมู่บ่ได้
มันมันมันเศร้าแล้วลังนะ
ยังบ่ทันฮอดสามเดือนซ้ำ
บ่ นี่คือบ่เห็นหดหูนะแนมมึงเข้ามาเรื่องข้างหลัง
หกเดือนบอกเขา
บ่
อืมหกเดือนปีหนึ่ง
เขาหยัดยังซิลิซิโคนบ่เข้าไป อืม
โอ้ยแบบ
เจ็บเยอะ
บ่เจ็บ
บ่เจ็บบ่
อืม
เออ
บ่ทำซักลายดอก
เออ
ทำซักลายแต่โอ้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 ย
โอ้เนาะ กู
คือย่านนี่แหละแต่มันบ่เป็นตาย้านเนาะ
กูไปเห็นนี่ชัวร์เลยบ่ว่า
เฮาน่ะเฮาน่ะเป็นคนแบบอันนี้บนดงง่ายเด้
นอกใหญ่
หูจมูกมันน้อย
เออ
มันก็เลยได้
ของกูนี่มันแหลมเนาะของกูเนาะ
อืมบ่เป็นหยังของจันเฮาต้องไปฉีดนี่ออก
อืม
ลงก่อน
ไปทุบ
ไปฉีด
ทุบกามอ่ะ
ฉีดเอา
เออ หากใครแต่วงมึงมีเนียงเนาะ
อืมบ่มีเนื้อมีแต่แก้มมีแต่เนื้อ
อืม ถ้ามีเนียงเลยว่าอาย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
จบ เริ่มจมูกแล้วปึ๊บห้องบับโหลดงานมาแต่เด็ดจับ
บ่
โอ้ยมันสิเบิดเลย
โอเคพี่น้องกันคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาไอ้กี้แบบ
ขอบบุญขอบคุณหลายเด้อที่ติดตามรับชมคลิปไก่มาตลอดอยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อ อ่ะ มึงมึงก็อดสีไปหลายเถื่ออยู่บัดนี้อดหลายมื้ออยู่ <laughs> บ่
ปีหนึ่ง ปีหนึ่งแล้วแบบ
เออ